ทำหัตถการครั้งแรกเรียนกับอาจารย์ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น
เคยเรียนจากหลายที่แล้วก็คือเหมือนได้เทคนิคใหม่เพิ่มเติม สามารถเอาไปใช้แบบ practical ได้ดีค่ะ
ได้ความรู้ใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้รู้เยอะเหมือนกัน
เรียนไปอะค่ะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ apply ในการฉีดให้คนไข้ได้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ หมอรัศมิ์ภูมิสุเมธีวิทย์นะครับ แพทย์เฉพาะทางผิวหนัง วันนี้อยู่ที่ IMI หรือว่า Rassapoom Medical Institute วันนี้มีการสอนของ IMI ซึ่งอยู่ในหัวข้อของ Intregrative Filler Part 3 Part ที่ 3 แล้วนะครับ จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างวันก็คือจุดประสงค์ก็คือการสอนคุณหมอในการฉีดฟิลเลอร์เพื่อยกพยุงหน้า แก้ปัญหาแก้มตอบ แก้ปัญหาหน้าตก รวมทั้งช่วยเรื่องของร่องแก้มด้วยนะครับ ช่วงเช้าจะมีสอนเลคเชอร์วันนี้อาจจะเป็นการสอนในภาคภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่ามีคุณหมอต่างชาติมาลงเรียนหลายคนทั้งทาง onsite ด้วยแล้วก็ในออนไลน์ด้วยนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะมีการ live demo หลังจากเสร็จ live demo แล้วช่วงบ่ายก็จะเป็นการ hands on ซึ่งวันนี้ก็คุณหมอมาลงเรียนกันอย่างคับคั่ง วันนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะก็สู้อย่างเต็มที่เพื่อให้คุณหมอทุกคนได้รับความรู้ได้รับความมั่นใจไปประกอบวิชาชีพต่อไปได้อย่างมั่นใจครับ